บอกก่อนนะวันนี้เตรียมเสียงเลยครับใช้เสียงให้คุ้มค่าที่สุดนะฮะ เสียงยังผ่านนะจ๊ะเสียงยังผ่านนะจ๊ะ นี่นะครับเป็นตัวแทนจากนักแสดงนะครับ ที่มีผลงานร่วมกับบริษัทวิเกตในซีรีส์ที่เพิ่งออกอากาศจบไปหมาดๆนะครับ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Last Meal Universe อาหาร
แฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยฮะก็ดีใจรู้สึกดีใจมากๆ
เรื่อง The Tutor พี่วรรณมาสอนเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
จริงๆเรื่องThe Tutor เนี่ยมันอยู่ในเขาเรียกว่า ไอเดียของบริษัทเนี่ยมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็ได้ตกจริงๆเรา develop มาค่อนข้างประมาณเกือบ 3 ปีด้วยกันสำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ความจุดเด่นของเราที่เราอยากทำแน่นอนเราอยากทำหนังผีที่มันตื่นเต้น แต่จริงๆเราอยากให้เรื่องเนี้ยมัน ได้กลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างกว้าง ดังนั้นมันดูได้ทุกเพศทุกวัย แต่ละคนที่มาดูอะค่ะ ก็จะได้รับความสนุกไปด้วย มีแง่คิดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าชื่อ The Tutor อยู่แล้ว
ครับ
แน่นอนต้องเกี่ยวกับนักเรียน เกี่ยวกับครู เกี่ยวกับครอบครัว
ครับ
ใช่ดังนั้นมันไม่ได้ตื่นเต้นอย่างเดียวค่ะ แต่มันมีแง่คิดหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราอยากให้คนที่ดูแล้วอะแต่ละคนก็จะมีมุมมองในความชอบของแต่ละคนแล้วบอกต่อในสิ่งที่ตัวเองชอบ ใช่
นี่ฮะเขากรี๊ด
หัวใจเลือนลาเพราะเพียง แค่คำว่ารัก ที่เธอไม่เคยเห็น ถ้อยคำเลือนลางแค่เพียงให้เธอได้ยิน แต่ไร้ซึ่งความหมาย ยังรักร้องยังไขว่คว้าอยู่เหมือนกลางแสนไกล ในตอนนี้ วันสุดท้ายโปรดฟัง ฉัน วันนี้แค่เดินต่อไป พรุ่งนี้จะได้เหมือนเดิม แค่ฉันและทุกความรอย อยู่ได้ไหม ความฝันในวันสุดท้ายจะเหลือเพียงความว่างเปล่า พรุ่งนี้แค่เดินจากไป ยังกลัวได้ไหม แค่ คนคนหนึ่งแค่คนอย่างฉัน ไม่มีค่าพอ ให้ใครเสียใจ แค่ วันเวลาไม่มีความหมายอย่ากลัวได้ไหม ยิ่งห้ามร้องยิ่งควายคว้ายิ่งดูเหมือนไกลแสน ไกล ในตอนนี้ วันสุดท้ายโปรดฟัง ฉัน แค่ คนคนหนึ่งแค่คนอย่างฉัน ไม่มีค่าพอ ให้ใครเสียใจ แค่วันเวลาไม่มีความหมาย แค่คนคนหนึ่งแค่คนอย่างฉัน ไม่มีค่าพอ ให้ใครเสียใจ แค่วันเวลาไม่มีความหมายอย่ากลัวได้ไหม แค่วันเวลาไม่มีความหมายอย่ากลัวได้ไหม
ไมโครโฟนไม่ต้องใช้ พิเศษยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยฮะเนื้อหาหรือเกี่ยวข้องยังไงบ้าง
ตอนที่เราได้โจทย์สำหรับหนังเรื่องนี้ตอนนั้นยังไม่รู้พล็อตเรื่องของ The Tutor มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในทุกๆความหลอนอย่างนี้ดีกว่า ในทุกๆความหลอนมันจะมีความเสียใจ ความคาดหวัง
อ๋อ โอ
และการรับมือกับความผิดหวัง
้ แปลว่าทุกความหลอนที่มากว่าจะมาหลอนเนี่ย มันมีที่มาที่ไปบางอย่าง
ใช่หนังเรื่องนี้มันไม่ได้วางกันแค่ความน่ากลัวหรือความเฮ้ยตกใจเฉยๆแต่ว่า
ครับ
มันมีเหมือนปมที่มันซ่อนเอาไว้อยู่ และในปมนั้นมันจะมีเกี่ยวกับความคาดหวังและความผิดหวัง
อ๋อ เอาละฮะนะ
เราก็เลยรู้สึกว่านะมันจะต้อง เราก็เลยมีเรื่องที่เราอยากจะเขียนเอาไว้อยู่แล้วนานมากก็เลยวางเรื่องนี้
โอ้โหเสียงว่ามีพล็อตในใจอยู่แล้วนะ
ครับ
มาประจวบเหมาะกับสิ่งที่จะเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้พอดีเลย
ใช่ครับ
นะฮะฝากภาพยนตร์สักหน่อยครับ The Tutor พี่วรรณมาสอน
มาดู มาสนุกจะโหวกเวกโวยวายในหนังอย่าดีกว่าครับแต่เอาเป็นว่า มาร่วมสนุกแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจ
ครับ
น้องศรรามครับ <laughs> ให้กับหนังเรื่องนี้หนังไทยคุณภาพเรื่องนี้นะครับ
ครับมาส่งกำลังใจนะทีมงานตั้งใจจริงๆ
ครับผม
ตั้งแต่แน่นอนนะฮะผู้กำกับภาพยนตร์นักแสดงนะฮะรวมถึงทีมเพลงของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่เอกมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับผมคุณเอกสุทธิเทพนะครับยอด